สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่วัดชัยวัฒนารามเหมือนเดิมนะอยู่ที่ร้าน อายาลานะครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มารับลูกค้าทั้งหมด3ท่านนะถ่ายชุดไทยกับเรา ก็ EP นี้เป็น EP ที่8นะ ครับตอนนี้ก็ลูกค้าหลั่งไหลกันนะครับ หลั่งไหลกันเข้ามานะต่อคิวเข้าไป สนใจนะครับมาแต่งชุดไทยที่ร้านอายาลาได้นะการแต่งหน้าทำผมร้านนี้ ยอดเยี่ยมมากนะครับบอกเลย
ผมอยู่หน้าร้านอะไร อายาลา
โอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคน ลีโอลีโอ โอ ลีโอเจ้าของร้านอันนี้เจ้าของร้าน
แบงค์พันไม่มีให้เขา
น่ารักโอเค ที่น้องผู้หญิงเอาใหม่นะครับ
เดียวสอง
1 2 3
ดีค่ะ แล้วให้เขาจับไลท์ดิ โอเค โอเค Little bit โอเคค่ะใกล้ๆค่ะ ดีสวยค่ะ
เหมือนไม่เคยใกล้กันเลย
<laughs>
น่ารักค่ะ
โอเคอ่ะ จัดแฟลชก่อน
สวยค่ะ น่ารักค่ะ